อ่ะโอเคค่ะกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะจ๊ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับกระเทยไม่เคยขาดทุนคุณเฮเออ อ่ะวันนี้เราก็อยู่กันกับนี่เลย Treasures of Aztec นะขุมทรัพย์แห่ง Aztec สาวถ้ำสาวใจปักหมุดลงตรงกลางใจอยู่กับสาวถ้ำคนเดียวตลอดไปเลยอ่ะวันนี้จะเป็นยังไงดูซิหลังจากที่รอบที่แล้วเราทุนวันนี้เพิ่งเติมไป สามพัน อ่ะวันนี้ดวงแบบดวงมาไม่ไหวนะเพิ่งเติมไป สามพัน ได้มาสี่ เอ้ยเพิ่งได้ไปสามร้อยได้มาสี่พันนะเราจะไปต่อทุนกันเลยว่าจะเป็นเท่าไหร่อ่ะเรามาเริ่มกันละไปอีดักต้นอีดักต้นว่าได้สาวอ่ะดูเยงมื่อนี้เฮ็ดให้ฉันคักๆเบิงโดอ่ะ นี่เลยเท่าเดิมเลยเท่าใจไป เริ่มต้นที่ bet หนึ่งร้อยห้าสิบหมุนไปเลย นี่แน่ นะ นี่เอ้าอุ้ยเกือบเข้า สิบ สิบมาอืม อ้ายอยากกินเบียร์ให้พี่น้อง อ่ะไปลงมาเลย scatter เอา เอาเราไหลเคได้ตัวนั้นเออเราไหลเคได้ค่ะเนาะอ่ะลงมาอีก ลงมา ลงมาละ ไม่ลงจ้าไปปะนี่ เหตุเบิ่งดูปะนี่เหตุเห็นข้าเจ้าเบิ่งดู เหตุเบิ่งดูนี่เออมันเลิศอยู่เด้อ นี่เอาวายไปเคจ้า เคกกลกกกลกลงนั่นแหละเออ ปาด ปานภาคมวยพี่น้องค่ะพี่น้องขา สมุทรเจ้า พวกพี่พี่พี่ค่ะพี่พี่ขาอันนี้แน่นี่แน่ โอ้ยช่วย ช่วยด้วยจ้า อะยังไงล่ะ ไป ไปอุ้ยหน้าทองแต่ทองนิดหน่อยไม่ทองเยอะ ทองแบบนี่ทองแบบซิบแซด นะ โอ้อีสาวทำขี้กระตือขี้กระหลุดป่วย ขี้กระหลุดป่วยไหมนี่วันนี้นี่ขี้กระตือไหมขี้กระตือไหมฮะ ว่ายังไง จะได้นี่จะได้เจ้าเนี่ยยาจะได้เนี่ยมาได้เนี่ยเออเอออะไรอีก เออ เห็นไหม มาทีละต๊อดสองต๊อดนะ มาแบบจี้สองจี้ มาจี้เล็กเขามาจี้เล็กหรออ๋อไม่มาจี้ใหญ่หรอมาจี้นิดเดียวอืม ไป อะยังไงก็ได้อะอย่าหลุดทุนก็พอขอร้องละนะ นะจ๊ะ ดันทุรัง ดันทุละทุละทุลังทุเลศดันไปหมดทุกอย่างงง นะ อ่ะอ่า อ่ะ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 เอ๊ะเอ๊ะนะเอ๊ะเอ๊ะ โอ๊ยโอ๊ยอะไรเงี้ย เออเออเออ อีกสักทีดีไหมอีกสักทีดีไหม เอ้า เอ้า หยุดไหม หยุด เลิศ หยุดไหมเนี่ย หยุดอีกไหม อืม อ้าว เข้าฟรีเกม bet หนึ่งร้อยค่ะ เออ นะ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมเลยคุณพี่ ที่เดิมเลยก็คือ เมกะขีดเกม ดอท ซี ซี นะจ๊ะ แล้วก็เล่นตามกลุ่มหลักเกียร์ออทามเดิมเลย โอ๊ย เจ็บคอ ทำทำไม ทำทำไม ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อันนี้มึงมึงฟรีเกมจริงไหมเนี่ย มึงฟรีเกมจริงฟรีเกมหลอก มึงกล้าเรียกตัวเองว่าฟรีเกมเหรอ ฮัลโหล เดี๋ยว ฟรีเกมจริงปะเนี่ย ฮัลโหลหนู โอ้ย อยากอายเทบานเพื่อนแน่สิมา โอ้ย เฮ็ดขี้ไล่ให้ ขี้กระตือกให้ โอ้ย ขี้กระโหลยป่วยให้ โอ้ย อยากอายเพื่อนตี อุ้ยสาว โอ้ยหญิง ถ้าบ่อยากอายข้าเจ้าตีถ้าบ่โอ้ย เศร้าเนี่ย พี่เก็บใจโคโลนี่ ใจก็ขี่กระต่ายนี่ เศร้าเนี่ย โอ้ย มาหาเหตุอยู่นี่แต่อยากอายคนเวย โอ้ เอา โอเค พอได้ทุนต่อยอดนะ พอได้กำไรมา สองพัน นะ พอได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า ได้อยู่นิดนึงจริงๆ เออ ฟาสเบ็ดร้อยหนึ่ง เขาฟรีเบ็ดร้อยหนึ่งได้มา สามพัน เศร้า โอ้ ตลก ว้าว นี่ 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 ทำแบบนี้นี่เป็นไหม ทำแบบนี้เป็นไหม หืม นี่ ทำแบบนี้เป็นไหม เออ ทำแบบนี้ได้ไหม โอ้ นี่ เห็ดเบิ่งดูนี่ เห็ดเป็นบ่นี่ ย่ำเขาฟรีคือบ่เห็ด เอา เอาได้อีกแล้ว ขอโทษสาวถ้ำเราขอโทษเธอละกัน อ่ะ อาจารย์ ไปจ้าพี่ มันยังไงล่ะเนี่ย มันยังไงล่ะเนี่ย เอาเบ็ดสองร้อยไปเลย สามสิบหมุนหกพันพอดี ไป นี่ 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 มาแล้ว นิสัยเก่ามาอีกแล้ว ใจใหญ่ใจโต ใจวัดใจ เออ นี่ นี่แน่ นี่แน่ นิสัยกล้าได้กล้าเสีย เสียงเดียวไม่ได้เลยค่ะ อย่าทำเป็น อย่าทำนะคะ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ ต้องใช้สตินะคะทุกคน นะ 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 อย่ามั่นหน้ามั่นใจนะ อ้าว มั่นหน้ามั่น อ้าว อ่ะ ไป ตัวอย่างมีให้เห็นนะคะ หมดมานักตอนนักแล้วนะคะ ต้องใช้สติเยอะๆนะคะทุกคนค่ะ เอา เอา อืม อืม อีนี้ก็พูดได้นะแต่ก็หยุดไม่ได้เหมือนกันนะอย่าทำอย่าเอาเป็นตัวอย่างเด้อ เฮ้ยเอ้ย เอ๊ะนี่แน่นี่แน่สิบ โอ้อู้ อู้ อีก โอ้ย มาดีแล้วนะเมื่อกี้มาดีแล้วนะเฮ้ย ทรงดี ทรงดีเฉยๆ เออ ทรงดีเฉยๆ ถ้า ทรง ถ้าทพจรนี่ไม่ได้เลยไม่เลยไม่ไม่ อ่ะนี่แน่ ยังไงอีกถูก ลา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  สี่ เค Oh no อ้าวคุณพี่ค่ะ อ่ะสำหรับคนที่กำลังดูอยู่นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะสามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆซีไปเลยนี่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 ซีไปเลยซีไปเลยซีไปเลยสามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆของกระเทยได้นะจ๊ะอ่ะมีทั้งทุนเยอะทุนน้อยแตกบ้างไม่แตกบ้างเสียบ้างได้บ้างมีหมดค่ะ นะอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ได้นะคะแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยอยากให้เล่นเกมอะไรเล่นเกมไหนบอกกันได้เลยอ่ะ อ่ะ กูซื้อฟรียังไงเนี่ยหน้าแหกไหมเนี่ย อ้าวห้าสี่ ตลกค่ะไปนอนค่ะ อ้าวเหลือสาม อ้าว อ้าว ซื้อฟรีมาเท่าไหร่เมื่อกี้ห้าพันไหมฮะ ฮัลโหล ตลกค่ะเพิ่มเพิ่มเบ็ดไปเลยสี่ร้อยจบจบ ตลกอีดอกโมโหแล้ว โอ้โห ไปเลยค่ะกดไปเลยค่ะจบจบ จบคือจบค่ะโทรมาคือรับค่ะ จบคือจบเลิกคือเลิกค่ะ อ้าวอ้าว จบคือจบเลิกคือเลิกฟรีมาคือเล่นค่ะเอามึงเอาสิ เออฟรี bet สี่ร้อยอุ้ยน้ำลายไหลอีดอกเอาห้าฟรีห้า scatter ห้าฟรี bet สี่ร้อยมึงเจอค่ะ จบคือจบเลิกคือเลิกนะฟรีมาคือเล่นอ้าวยังไงล่ะมึงยังไงล่ะ ไปเออรอบแรก หาย อ่ะมารอบสอง มารอบสองอู้ มันรอบสอง อีกไหม มากูหน้าให้หน่อยโอ้ย หูจะคว่ำอยู่ต้นล่ะสาว เออหูจากอยู่ตัวผู้ใดใจค่ะเนี่ยใจค่าไฟนี่ ปะโท เออ นี่นี่แน่อีกพันเก้ายี่สิบ เออมาอีกจ้าพี่ ลงมาละ ยังไงล่ะ ล้อมละ เอา เอา เอาเกมสุดท้ายจบซะ มาม่าดอก มาม่าละล่ะเศร้า อู้ อ่ะอู้ อู้ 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 ส่งท้าย มีช็อตส่งท้ายคุณ หนึ่งหกเจ็ดหกศูนย์อ่ะ ยังไง โอ้ โอ้ เออเขา free bet สี่ร้อยค่ะ เกมพลิกสุดท้าย ช็อตสุดท้ายเลย เกือบลาเกือบตุยเกือบโอ้ย เมื่อกี้ก็คือใจออกแล้วนะ ก็คือแบบจบเลิกหมดคือหมดเลิกค่ะ วันนี้เลิก อู้แต่ว่ามาเฉย เอาโอเคเรามาสรุปเกมกันเลยค่ะนะจ๊ะสำหรับวันนี้ในรอบที่สองของเรานะกับกระเทยไม่เคยขาดทุนนะจ๊ะ ก็อยู่กันกับเกมเดิมเลย Treasure of Aztec นะจ๊ะสาวถ้ำสาวใจ เออ มากับทุน สี่พัน บาทนะ แต่ว่าเริ่มแรกอะมาทุนสามร้อยเล่นจบไปที่ สี่พัน ต่อทุน สี่พัน นะ จบที่ หมื่นเจ็ดพัน ฮัลโหล เลิศ นะวันนี้มาจริงนะ ในช่วงช่วงไหนช่วงบ่ายนะจ๊ะ ใครอยากไปตำก็รีบไปตำได้เลยนะ รีบไปนะก่อนจะหมดช่วงเวลาของเขานะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่ม Lucky All Time ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คอมเมนต์ให้กำลังใจติชมกันได้เด้อวันนี้ต้องขอลาไปแล้วไปดีกว่า บ๊ายบาย เฮ้